อีสานแล้วสวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเวลาเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแซ่บๆอีกแล้วครับเมนูง่ายๆแซ่บๆครับมื้อนี้ แกงอ่อมปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นพี่น้องนี่ครับแนวเฮาที่ใส่มื้อนี้ หอมแดงพี่น้องหอมแดงพริกสดลงไปเลยครับ เครื่องแกงเครื่องอ่อมบ้านเฮานี่แหละครับ อ่อมบ้านๆแซ่บๆครับหยอดเกลือลงจักหน่อยพี่น้องเฮ็ดแกงเฮ็ดอ่อมขาดบ่ได้ครับเกลือ เพื่อความดวงความนัวในการปรุงแซ่บๆ ตำครับโขกเจาะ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 ปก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 เลยครับ อยู่บ่ใส่กระเทียมนะครับมื้อนี้ แกงอ่อมแต่หอมแดงก็แจ๋วแล้วครับ สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะมักไผมักมันครับ ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับตำหอมแดงกับพริกกับเกลือใส่กันพอหยาบๆพอพี่น้อง พอมันเป็นตอนโคโลเคเลนี่แหละครับ อืมแสบตาพี่น้องแสบตา หอมแดง กับพริกใส่กัน ขวดโคเลโคเลนี่ครับ ตำพอโคโลเคเล ลงหม้อเลยพี่น้อง นี่นี่หม้อเฮาตั้งไว้พี่น้องครับ ข้างหม้อน้ำ สะอาดเฮากับตะไคร้ครับ ตะไคร้ทุบเป๊ะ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 ลงหม้อเลยพี่น้องใส่เครื่องตำเฮาลงไป อย่าลืมล้างครกล้างครกพี่น้องน้ำล้างครกลงไป เสียดายของครับ แซ่บๆคือเก่าเหมือนเดิมแหล้วพี่น้องกับอีสานฮั่นแหล้วครับ เมนูบ้านๆง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ แซ่บ นี่ต่อไปเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดพี่น้อง
เอ้ยมาเป็นบ้าไรเนาะ นั่งโง่ผู้เดียวก็เปลี่ยน
ใบมะกรูดนัวๆหอมๆ ถ้าน้ำเดือดพี่น้องถ้าน้ำเดือด ของแซ่บอีสานบ้านเราครับ บางคนเพิ่นก็ใส่ก็บ่ ก็บ่ใส่เนาะแล้วแต่ผู้มักครับปีนี้อีสานฮั่นแหล้วสิใส่อันนี้ครับ บักหุ่งพี่น้องบักหุ่งสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นคือจั่งเราตำนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่มเป็นผักเหมือดแซ่บคือกันครับนี่น้ำเดือดบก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 พี่น้อง เครื่องแกงเครื่องอ่อมหอมๆใส่กับบักหุ่งคงสินุ่มเลยล่ะพี่น้อง ต่อไป วุ้นเส้นแช่น้ำ หั่นเอาลงไปเลยวุ้นเส้นพี่น้องวุ้นเส้นมักน้อยมักหลายใส่ตามใจชอบโลดพี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่มน้ำจักหน่อยครับ นี่น้ำเราแช่เส้นใส่ลงไปได้เลยครับมันเป็นน้ำสะอาดอยู่แล้วพี่น้อง เอ้ยเครื่องแกงข้นๆโลดพี่น้องเบิ่งพริกลอยองโลงเองเลง หอมจี๊ดจ๊าดขนาดครับ ต่อไปขาดบ่ได้แม่นเนี่ยพี่เอกเราพี่น้อง ปลากระป๋องครับปลากระป๋อง ใส่ลงไปเลย แกงอ่อมปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นพี่น้อง อีสานฮั่นแหล้วครับ ปรุงรสโลดพี่น้อง บ่ต้องรีรอ รสดีแล้วครับ หรือผงปรุงรสเราล่ะ หยอดหยอดลงไป ต่อไปปลาแดกนัวนัว ปลาแดกต้มนัวนัวหยอดจักหน่อยพี่น้อง นี่แหละครับเครื่องปรุงง่ายง่ายบ้านบ้านครับ มีสองอย่างแค่นี้แหละครับ ส่ำนี้ก็แซ่บเลยครับสำหรับเมนู ง่ายง่ายแกงอ่อมปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นครับพี่น้องบ่ต้องอิหยังมากมายหลายอย่าง หอมหอมนัวนัวแซ่บแซ่บโลดครับ รอเส้นเราสุก แล้วค่อยใส่ผักใส่หยังลงไป ชิมรสโลดพี่น้องบัดนี้ โคเลโคเลโคเลให้เครื่องปรุงเราเข้ากันจักหน่อยพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอีสานฮั่นแหล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยน้อยน้องใหม่นำแหน่เด้อครับ เออ เดือดบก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 แล้วพี่น้อง แกงอ่อมปลากระป๋องเรา ปื๊ด สีสันแดงจึ่งครึ่งสุดท้ายและท้ายสุดพี่น้อง นี่ผักอีตู่งามงามกับต้นหอมครับ ใส่ลงไปเลย อื้อ หอมฮ่วยฮ่วยพี่น้องเอ้ย ผักอีตู่เก็บมาใหม่ใหม่สดสดครับ ขาดบ่ได้ของแกงของอ่อมแม่นผักอีตู่ล่ะครับ อีสานบ้านเรา
เว็บปีกไก่
โคเลโคเลพี่น้อง โคเลโคเลปิดแก๊สเลยครับ
ไก่กล้าอะไรวะ
ปื๊ย หอมคักหอมแน่พี่น้อง ข้าวร้อนร้อนซด น้ำแกงอ่อมใส่เข้ากันขนาด ซิมรสซิมรสพี่น้องบาด ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ แกงอ่อมอีสานฮั่นแหล้วครับ อู้ ร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย อื้อ แจ๋วพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปครับ มื้อนี้เสร็จเรียบร้อยสำหรับแกงอ่อมปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น บ๊ายบาย หวัดดี。